สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการตั้งค่าหรือการกำหนดหน้ากระดาษนะคะ สมมุติว่าเรามีข้อมูลอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่แบบ คีย์ลงไปใน ตัว Excel แล้วนะ แต่เรายังไม่ได้กำหนดอะไรเลย เรายังไม่ได้เซตค่าอะไรเลยนะ ทีนี้เราก็จะมาดูกันนะคะว่าตัว Excel มันมีตรงไหนให้เรากำหนดค่าอะไรยังไงได้บ้างนะคะ ให้มาดูตรงนี้นะคะ ให้คลิกมาตรงที่ Home นะ ในหน้านี้นะคะ มันจะมีข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการจัดค่าหน้ากระดาษอยู่หลายตัวเหมือนกันนะ อันแรกมาดูตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้คือตรงที่เป็นฟอนต์ใช่ไหม มันก็จะมีฟอนต์ตรงนี้ให้เราเลือก นึกออกไหมคะ สมมุติว่าหน้ากระดาษนี้นะคะ เราต้องการฟอนต์เป็นตัวอักษรอะไร สามารถเปลี่ยนได้ด้วยวิธีการนี้เลยค่ะ คลุมไปทั้งชีตแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็มาเลือกดู ตรงนี้นะคะ ว่าเราต้องการที่จะเอาแบบ เอาฟอนต์อะไรแบบไหนเนี่ยเห็นไหมคะ เลือกได้เลยนะ เราอยากได้ฟอนต์แบบไหนตามแบบที่เราต้องการหรือแบบที่เราชอบอะไรเงี้ยเนี่ย เห็นไหมคะ สามารถที่จะเลือกในแบบที่เราต้องการได้เลยนะคะ ว่าเราจะเอาข้อมูลแบบไหนเนี่ยสมมุติว่านี่เอาฟอนต์นี้แล้วกันนี่นะคะ ก็จะได้ข้อมูลแบบนี้มานะคะ ตรงนี้คือตัวเลือกฟอนต์นะ แล้วก็เรารู้สึกว่าตรงนี้ค่ะ ตรงนี้มันเป็นหัวกระดาษนะ สมมุติว่าฟอนต์ทั้งหมดตอนนี้เรารู้สึกว่าหน้านี้เราอยากให้มันแบบเท่ากันทั้งหมด สมมุติหญิงเลือกสัก10นี่ มันก็จะตัวแบบเล็กๆนิดนึงกระจ้อยร่อยมองไม่เห็นนะคะ เอาสัก11ก็ได้ ก็จะโตขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วเรารู้สึกว่าตรงเนี้ยมันเป็น header เนาะ มันเป็นหัวกระดาษ เราอยากให้มันโตกว่านี้นะคะ เราสามารถมาเลือกตรงนี้ได้นะ เนี่ยที่เป็นตัว A 2ตัวค่ะ ตัวนี้คือตัวที่แบบ เพิ่มให้มันใหญ่ขึ้นแบบทีละ step อะค่ะ เป็น step ของมันแบบนี้ เห็นไหม หรือตัวเล็กๆเนี่ยมันก็คือการลดลงทีละ step แบบนี้ได้เลย เพื่อให้เรามองเห็นว่าเฮ้ยไซส์แค่ไหนเป็นไซส์ที่เราต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะบางทีถ้าเราคุมแล้วเรามาเลือกตรงนี้เลย มันมองยากนะคะ มันก็เลยมีตัวเนี้ยไว้ให้เราแบบคลิกเลือกคลิกขึ้นคลิกลงอะไรแบบเนี้ยได้ นะ อันต่อมาตรงนี้นะคะ ตรงนี้มันก็จะที่เราใช้กันนะคะ มันก็จะเป็นโบรนเป็นตัวหนา เป็นตัวเอียง เป็นขีดเส้นใต้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีตรงนี้นะคะที่เป็นตัวที่ใช้ในการสร้างตาราง สมมตินะว่าถ้าหนิงต้องการที่จะสร้างตารางหนิงก็แค่กด Ctrl A คุมข้อมูลของเราทั้งหมดเลย จากนั้นก็เลือกตารางตรงนี้ได้เลยนะคะเนี่ยตาราง ซึ่งตารางมันก็จะมีนะ ถ้าเราแบบอยากสร้างทีละฝั่งอ่ะเส้นล่างก่อน เส้นข้างๆอะไรเงี้ยนะคะ เส้นข้างบนอะไรเงี้ยอ่ะเส้นข้างๆอีกทีนึงแบบเนี้ยก็ได้เนี่ยเห็นไหมคะ มันจะตีกรอบข้อมูลให้ละ เพราะว่าเราเลือกสี่ด้านนะ หรือว่าเราจะสร้างทีเดียวพร้อมกันเลยก็คือ เลือกตารางตรงนี้เลยนี่ เห็นไหมคะ มันสร้างให้แล้ว นะเนี่ยตรงเนี้ยสามารถที่จะสร้างได้นะคะ ข้างล่างสุดอย่างเงี้ยนะคะ เราต้องการที่จะให้แบบมีเส้น double นะคะ ก็คือมีเส้นคู่2เส้นข้างล่าง ก็คือส่วนใหญ่บางทีเราจะใช้ตรงที่ถ้ามันมีแบบ มีตรงนี้เป็น total หรือเป็น summary อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะใส่เข้าไป นะคะ นอกเหนือจากนั้นตารางสมมุติว่าตรงเส้นข้างในตรงนี้ค่ะ เราไม่อยากให้มันมีเส้นเหมือนกันนะ เราอยากให้มันเป็นเส้นแบบอื่นนะ สามารถทำยังไงได้บ้าง สามารถที่จะ คลุมข้อมูลนะคะ ช่วงที่เราต้องการที่จะให้เส้นมันเป็นแบบ เส้นปะๆอะแบบเนี้ย แล้วก็คลิกขวาแบบนี้นะคะ ไปที่ format cell แบบนี้ได้นะ มันจะขึ้น border ตรงนี้มาให้ เห็นไหม นี่ ซึ่ง border ตรงนี้เราก็สามารถที่จะสร้างได้เหมือนกันนะคะ สมมุติว่าเราต้องการที่จะให้เส้นกลางๆตรงนี้มันเป็นเส้นประแบบนี้ เห็นไหม เราก็ใส่เส้นประเข้ามา จากนั้นกดโอเคไปเลย เห็นไหมคะ นี่มันก็จะได้เส้นประๆมาให้เราแล้ว นะ สามารถที่จะสร้างตารางในตัว border เมื่อสักครู่นี้ได้ นะคะ หรือข้อมูลอันอื่นนะคะ เป็นสีเป็นอะไรอย่างเงี้ย สามารถที่จะสร้างใน border ได้เหมือนกันนะอ่ะแต่ตอนนี้เราดูตรงนี้ก่อนว่ามันมีอะไรให้เราบ้าง ตรงนี้นะคะจะเป็นการใส่สีของพื้นที่นะคะ ใส่สีของพื้นที่ของตารางข้อมูลเนี่ย มันจะเป็นเหมือนถังสีเทๆนะคะ เห็นไหมมันจะเป็น fill color สมมุติว่าเราบอกว่าหัวกระดาษเนี่ย เราอยากได้เป็นสี อะไรดี สีแบบนี้ก็ได้เนี่ยเห็นไหมคะ มันก็จะใส่ให้ สมมุติพื้นที่ตรงนี้นะคะ เราอยากใส่เป็นสี อ่อนลงมาอีกนิดนึงแบบนี้นะคะ เห็นไหม นี่คือการใส่สี นะคะ ใส่สีของตัวสีพื้นกระดาษนะคะ สีพื้นของตัวเซลล์นะ แล้วตรงนี้ล่ะ สมมุติว่า เราต้องการที่จะเปลี่ยนสีตรงนี้เปลี่ยนเป็นสีฟอนต์นะคะ สีตัวหนังสือ เปลี่ยนได้นะคะ เปลี่ยนเป็นสี สมมติเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ก็ได้ ฟอนต์นี้ก็เปลี่ยนได้เหมือนกันนะคะ สมมติเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินก็คือนี่คลิกเลือกเลย มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินให้ นะ โอเค ตรงฟอนต์ตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเนาะ มีประมาณนี้ เรามาดูตรงนี้ค่ะ ตรง Alignment ตรงนี้มันช่วยทำอะไรได้บ้าง ตรงนี้นะคะ มาดูอันนี้ก่อนเลย อันข้างบนนี้นะคะ มันจะใช้ในการเรียกว่าอะไรคะ จัดตัวหนังสือให้มันอยู่แบบว่าอยู่ชิดขอบบน ชิดขอบล่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรืออยู่ตรงกลางนะเดี๋ยวหนิงขยายอันนี้ให้ดูก่อนละกัน สมมุติอันนี้ เนี่ยอันใหญ่ๆ สมมุติเราคุมข้อมูล ถ้าเราเลือกตรงนี้นะคะ เห็นไหม ตัวหนังสือมันจะกระโดดขึ้นไปชิดขอบข้างบน นะ ถ้าเลือกตรงนี้มันก็จะอยู่ตรงกลางๆ ถ้าเลือกตรงนี้นะคะ มันก็จะมาชิดตรงขอบข้างล่าง นะ แล้วก็ถ้าเลือกตรงนี้นะคะ ถ้าเลือกตรงนี้ มันจะชิดขอบฝั่งนี้เลยเดี๋ยวหนิงไว้ตรงกลางเห็นชัดขึ้น ถ้าเลือกตรงนี้มันจะชิดขอบฝั่งนี้นะคะ ถ้าเลือกอันนี้มันก็จะชิดขอบอีกฝั่งขวา เลือกตรงนี้มันจะชิดขอบตรงกลางนั่นเอง นะคะ เห็นไหม นี่คือวิธีการจัดนะ นี่ เห็นไหมคะ ถ้าทำแบบนี้มันก็จะขยับเข้าไป เห็นไหมนี่ มันจะขยับเข้าไปเรื่อยๆ เหมือนลักษณะของแท็บอะค่ะ แท็บเวลาที่เราใช้ Word เนี่ย อันนี้มันจะเป็นเหมือนลักษณะของแท็บเวลาที่เราใช้ Word อะ กดแบบขยับไปทีละ step step อะไรอย่างเงี้ย นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ มีไว้สำหรับ merge cell merge cell ยังไง สมมุตินะ สมมุติเรามีตารางแบบนี้ถูกไหมคะ เราอยากให้มันเป็นตารางเดียวกันสมมุติอันนี้เอาออก แล้วอยากให้ตรงนี้มันเป็นตารางเดียวกัน ใช้วิธีการก็คือคลิกตรงนี้เห็นไหม มันก็จะเป็นการ merge cell ให้เป็นเซลล์เซลล์เดียว นะคะ ตัวนี้คืออะไรเห็นไหมนี่ คือการจัดตัวหนังสือนะคะในเซลล์อ่ะ ให้มันแบบให้มันเอียงให้มันอะไรเงี้ยสมมติลองดูนะคะ ถ้าเลือกตรงนี้ นี่เห็นไหม คือการจัดตัวหนังสือให้มันเอียงๆไปในรูปแบบที่ เนี่ยค่ะที่มันกำหนดให้นี่แหละ นะคะ มันก็จะมีการ rotate อยู่หลายรูปแบบอยู่ เห็นไหมคะ นี่ จริงๆ อันนี้ก็ใช้ได้ นี่เห็นไหมคะ เลือกไอ้ตัวเนี้ยวิ่ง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 ไปนะคะ เห็นไหม นี่ นะคะ คือตัวแบบเหมือน rotate ข้อมูลอะไรอย่างเงี้ย นะคะ นี่ นี้นะคะ นี่เห็นไหม อันนี้คือตรง alignment ตรงนี้ในการจัดข้อความนะคะ หรือถ้าเราคลิกลงมาตรงนี้เห็นไหม มันก็จะเจอสมมุติตรงนี้นะคะ เราคลุมไว้ คลิกลงไป เห็นไหมตรง alignment เนี่ยมันจะมีให้หลายอย่างอยู่แล้ว มีทั้ง protection มี fill มี border มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือมันจะเป็นเครื่องมือ มันจะเป็นเครื่องมือของหน้านี้ ดังนั้นคลิกตรงนี้มันก็จะมีเหมือนกัน เห็นไหม แต่มันก็จะเป็นส่วนของ front ถูกไหมคะ เราคลิกตรงนี้มันก็จะเป็นขึ้นในส่วนของ alignment แบบนี้ให้ นะ ส่วนตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือตัว number คือตัว number ที่เราสามารถที่จะมาจัดการตรงนี้ได้ที่มันเป็น format cell อะค่ะ เนี่ยเราสามารถที่จะมาจัดการได้นะคะ สมมุติข้อมูลของเราเป็นแบบนี้ถ้าเราอยากใส่เปอร์เซ็นต์เนี่ย มันก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์แบบนี้ค่ะ ใส่เป็นค่าเงินอะไรแบบนี้ เห็นไหมคะ นี่ ใส่เป็นยูโร เป็นดอลลาร์อะไรอย่างเงี้ย เป็น account เป็น general อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย ตรงนี้คือตัวที่สามารถที่จะเลือกในการจัดการตัวเลขนะคะ ว่าเราจะจัดการตัวเลขที่มีอยู่ให้เป็นยังไงอะไรแบบนี้เห็นไหมคะเนี่ย เปลี่ยนเป็นวันที่ เป็นเวลา เป็น percentage เป็นอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีอยู่ในนี้นะคะ เนี่ยเราก็จัดเป็น general เหมือนเดิมอะไรเงี้ย นะคะ นี่คือข้อมูล นะว่าเราจะทำอะไรตรงไหนยังไงนะคะ ก็จะมีเหมือนที่บอกค่ะ จะมีการจัดการฟอนต์ก็คือจัดการตัวอักษร ตรงนี้ Alignment ก็คือจะเป็นเรื่องของการจัดการตำแหน่งนะคะตำแหน่งของข้อมูลที่อยู่ในเซลล์อะไรอย่างเงี้ย และตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการจัดการตัว number หรือตัวหมายเลขนั่นเองนะ โอเคสำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ